สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมารีวิวปืนใหญ่บินได้เฮ้ย คนไทยบินได้ไหมอ่ะ one two three four ไป กด F5 F3 ไว้รอเลยว่าขึ้นไปถึงไว้เลยโอ้โห สาด สาด เท่าไหร่ครับ โอ้ มันเกิดแล้ว บรรลุแล้วครับ วิธีทำก็ง่ายๆ ง่ายมากเลย ดูอะไร แป๊บหนึ่งไม่ได้ไม่ได้ ก็แค่ขุดหลุม ขนาด 6 บล็อก วาง obsidian ก็ได้ หรืออันนี้ก็ได้ แล้วก็ดึงดึงดึงแล้วก็ทำอันนี้ ทำ bedrock รอบๆปุ๊บ แล้วก็ ทำสวิตช์ ตรงนี้ จึก จึกจึกจึกแล้วก็วาง redstone รอบๆ นี่คือวิธีทำ แล้วก็จึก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  วางอันนี้ให้หมด วางน้ำโดดลงไป แล้วกด F5 รอ แล้วก็จะบินได้อุ้ยยังขึ้นไม่ถึงดอกดาว tower เลย แค่นี้นะครับ อันนี้เป็นเวอร์ชั่น ขึ้นระดับสูง กี่อันเนี่ย1 2 3 4 5โอ้ บึ้มทีขึ้นสวรรค์เลย เลยเมฆอะ โอเคครับ จบการรีวิวแค่นี้ ลองเอาไปใช้กันนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ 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 สวัสดีครับ